อรหันต์หมายถึงความเป็น โพธิสัตว์หมายถึงความตรัสรู้ อันหนึ่งมันเชิงความเป็นอันหนึ่งเป็นเชิงปัญญา อันหนึ่งเป็นเชิงความเป็น เป็นเองเลยเป็นตัวนั้นอีกอันหนึ่งเป็นเชิงปัญญาเรียกว่าความตรัสรู้ อรหันต์หมายถึงความเป็น โพธิสัตว์หมายถึงความตรัสรู้ สยังอภิญญาคือคนผู้ที่ได้บรรลุโลกุตตรธรรมมีคุณวิเศษนั้นคือคุณวิเศษขั้นอรหันต์ในตนเองมาแล้วถึงสามขั้นแล้ว อรหันต์ความเป็นอรหันต์ถึงสามขั้นอรหันต์อรหันต์ขั้นหนึ่งอรหันต์อีกขั้นสูงไปกว่าอรหันต์ขั้นหนึ่ง อรหันต์ขั้นสามสูงไปกว่าอรหันต์ขั้นสองอีก ความเป็นอรหันต์ที่ เรียกว่าอรหันต์เท่านั้นภาษา แต่คุณธรรมคุณวิเศษมันสูงกว่ากัน อรหันต์ขั้นหนึ่งก็มีแค่นั้น อรหันต์ขั้นสองเป็น โพธิสัตว์สูงขึ้นไปเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอธิบายเสริมคำว่าโพธิสัตว์ เอาคำว่าอรหันต์ก่อน อรหันต์ขั้นสองสูงขึ้นมาก็หนึ่ง อรหันต์ขั้นที่สามสูงกว่าอรหันต์ขั้นที่สอง เพราะงั้นผู้ที่เป็น สยังอภิญญานี่ เป็นอรหันต์ขึ้นมาถึงสามขั้นแล้ว กำลังบำเพ็ญอยู่ในความเป็นโพธิสัตว์ เรานี้เป็นคำว่าโพธิสัตว์แล้วนะเมื่อกี้นี้อรหันต์ขั้นขึ้นมาถึง สามชั้นแล้ว ตอนนี้เป็นโพธิสัตว์ ขั้นที่เจ็ด อรหันต์สามขั้นนี่ เพราะงั้นอาตมานี่ไม่ใช่คนเป็นอรหันต์ธรรมดาขั้นต้นเลย อาตมานี่โพธิสัตว์ระดับเจ็ดเป็นอรหันต์ขึ้นไปถึงขั้นที่สามแล้ว โพธิสัตว์ขั้นเจ็ด นั่นคือหนึ่ง อาริยะขั้นโสดาบันโพธิสัตว์ ใช้คำว่าโพธิสัตว์นะไม่ใช่คำว่าอรหันต์นะ โพธิสัตว์ระดับหนึ่ง สองสกิทาคามีโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ระดับสองสามขั้นอนาคามีโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ระดับสามสี่ขั้นอรหันต์โพธิสัตว์ ห้าขั้นอรหันตอนุโพธิสัตว์ หก อรหันต์อนิยตโพธิสัตว์ เจ็ด ก็คืออรหันต์นิยตโพธิสัตว์นี่ เจ็ดขั้นเจ็ด ทีนี้จากอรหันต์โพธิสัตว์ระดับเจ็ดเนี่ย มันก็จะ ต่อไปอีกเป็นอรหันตมหาโพธิสัตว์ นะอรหันต์มหาโพธิสัตว์ นะ ถ้าเราจะเรียกแต่คำว่าโพธิสัตว์มันก็เป็นโพธิสัตว์ระดับแปด อรหันตมหาโพธิสัตว์เนี่ยระดับมหาโพธิสัตว์ระดับแปด ส่วนขั้นที่เก้านั่นก็เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อรหันต์ขั้นที่เก้าอรหันตโพธิสัตว์ระดับแปดก็มหาโพธิสัตว์ ถ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าขั้นที่เก้าแล้ว นะ คือ โพธิ ที่เต็มโพธิ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย คือโพธิที่เต็มโพธิเป็นสัมมาสัมโพธิญาณเลย เป็นโพธินี่แหละ แปลว่าความตรัสรู้เนี่ย เต็มรอบเต็มครบ แต่หากถ้าจะนับรอบของอรหันต์ก็ได้ห้าอรหันต์ พระพุทธเจ้านี่ห้าอรหันต์ เพราะฉะนั้นมาพูดกันว่าเป็นพระอรหันต์โธอรหันต์มีตั้งหลายชั้นหลายขั้น ไม่ใช่อรหันต์มีขั้นเดียว อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมาเคยกล่าวว่าพูดถึงอรหันต์ก็แล้วก็พูดถึงว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามันไม่ใช่อรหันต์ของสาวก อรหันตสาวก ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้คำว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช่ไหม แล้วอรหันตสาวกก็ยังมีอีกตั้งหลายขั้นที่เป็นโพธิสัตว์สูงขึ้นไป เป็นอรหันตโพธิสัตว์ระดับสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าถึงจะสัมมาสัมพุทธเจ้า อรหันต์หมายถึงความเป็น โพธิสัตว์หมายถึงความตรัสรู้ อันหนึ่งมันเชิงความเป็นอันหนึ่งเป็นเชิงปัญญา อันหนึ่งเป็นเชิงความเป็น เป็นเองเลยเป็นตัวนั้นอีกอันหนึ่งเป็นเชิงปัญญาเรียกว่าความตรัสรู้ ถ้าผู้ที่ปรารถนาอรหันต์เท่านั้นเมื่อจบแล้วท่านตาย ท่านก็จะปรินิพพานเป็นปริโยสารไป แต่พระโพธิสัตว์ แม้ได้ขั้นอรหันต์ขั้นหนึ่งก็ยังไม่ยอม ต่ออีกอรหันต์ชั้นที่สองก็เอาอีกอรหันต์ชั้นที่สามก็เอาอีก นะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดตายตายเกิดได้อีก แต่ผู้ที่เป็นแล้วได้แล้วเป็นเองแล้ว ค่อยๆเป็นยังไม่แข็งแรงนักหรือว่ายังไม่สูงนัก อรหันต์ขั้นหนึ่งอรหันต์ขั้นสอง อรหันต์ขั้นสาม ก็เป็นโพธิสัตว์สูงขึ้นเนื้ออรหันต์ก็มีเนื้อธรรมของอรหันต์ที่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนกระทั่งมาเป็นโพธิสัตว์ระดับเจ็ดเนี่ย อรหันต์จึงไม่ใช่ธรรมดา นะ อรหันต์ ซึ่ง นิยตโพธิสัตว์ นะ ไม่ใช่ธรรมดาเพราะว่าสูงไล่ขึ้นมาโพธิสัตว์ระดับโสดาระดับสกิทาระดับอนาคาอรหันต์ แล้วก็อนุโพธิสัตว์อนิยตโพธิสัตว์นิยตโพธิสัตว์มาถึงเจ็ดขั้น กำลังไล่ขึ้นไปสู่อรหันต มหาโพธิสัตว์ เพราะงั้นโพธิสัตว์นี่ไล่มาถึงแปดขั้น ขั้นเก้าก็เป็นอรหันตสมมาสัมพุทธเจ้า นะ เพราะฉะนั้นอรหันต์คือความเป็นโพธิสัตว์คือความตรัสรู้ นะ โพธิสัตว์เมื่อเข้าสู่ภูมิที่เจ็ดนี่เรียกว่านิยตโพธิสัตว์นี่จึงสูงกว่าขั้นอนิยต โพธิสัตว์ หรือเรียกเต็มๆว่าสูงกว่าอรหันต์อนิยตโพธิสัตว์ เพียงแต่ อรหันต์นิยตโพธิสัตว์นี่สูงกว่าอรหันต์อนิยตโพธิสัตว์หนึ่งขั้น ใช่ไหม สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ขั้นอนิยตะแปลว่ายังไม่เที่ยง อนิยตะนี่หมายถึงว่าคนผู้มีภูมิธรรมโลกุตระนั่นน่ะ อนิยตะนี่สูงกว่าอนุโพธิสัตว์อรหันต์อนุโพธิสัตว์ อรหันต์อนุโพธิสัตว์สูงกว่าอรหันต์ธรรมดา อรหันต์อนุโพธิสัตว์สูงกว่าแล้วสูงกว่าอรหันต์ธรรมดา อนิยตโพธิสัตว์นะอรหันต์อนิยตโพธิสัตว์สูงกว่าอรหันต์อนุโพธิสัตว์ นิยตโพธิสัตว์ จึงเป็นอรหันตโพธิสัตว์ที่เที่ยงแท้ต่อความจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แค่อนิยตโพธิสัตว์ยังไม่เที่ยงแท้ต่อการจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นะ นิยตโพธิสัตว์จึงคือผู้ที่ สอบไล่ มหาวิทยาลัยพระพุทธเจ้า เข้าขั้นจะ ขั้นที่จะทำ วิทยานิพนธ์ และก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าด้วยได้แล้ว นอกนั้นยังไม่มีสิทธิ์ทำวิทยานิพนธ์หรอก เทียบกันทางโลก <laughs> ง่ายๆยังไม่มีสิทธิ์ คุณยังจะต้องเรียนไปอีก แม้จะบอกว่ามันขึ้นแต่ว่าเรียนระดับปริญญาเอก คุณก็ยังต้องเรียนไปพอสมควรจนกว่าจะได้ อนุมัติให้ทำวิทยานิพนธ์ ขั้นแต่พระเจ้าก็คือขั้นนิยตโพธิสัตว์ขึ้นไป นะ นิยตโพธิสัตว์แล้วก็มหาโพธิสัตว์ เป็นลำดับลำดับ เมื่อกี้ไล่มาแล้วอาตมาไม่ไล่ตัวเลขเท่าไหร่เราไปได้ยากมันยากสับสน นะเพราะว่าอรหันต์ขั้นที่สี่ อรหันต์ขั้นที่สี่ เมื่อกี้ไล่มาแล้วหนึ่งสองสามสี่นี่คือนิยตโพธิสัตว์ พอขั้นสูงขึ้นไปกว่านี้สูงกว่าอาตมาเนี่ย อรหันต์ มหาโพธิสัตว์เนี่ย ก็จะเป็นอรหันต์ขั้นที่ห้า ก็พูดให้ฟังไม่ต้องไปคิดมากหรอกพวกคุณฟังก็แล้วกันแต่เข้าใจใช่ไหมเข้าใจก็พอแล้วไม่ต้องไป ช่างมันเถอะมันจะเรียงร้อยยังไงก็เออฟังไปก่อนแต่เข้าใจแล้วพอแล้ว เพราะงั้นอรหันต์ขั้นที่หกก็เป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย สูงกว่ามหาโพธิสัตว์ขึ้นไป เป็นอรหันต์ขั้นที่หกก็ปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งคนผู้เป็นปัจเจก สัมมา สัมมาสัมโพธิสัตว์เนี่ย ที่สูงสุด เป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเป็นปัจเจกสัมมาสัมโพธิสัตว์เนี่ย สูงสุดก็จะมีภูมิธรรมเท่าเทียมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใน ขั้นที่เก้านี่แหละ ปัจเจก แปลว่าตนเองเฉพาะตน แล้วก็มีสัมมาสัมโพธิญาณหรือสัมมาสัมโพสัมมาสัมโพธิสัตว์ เท่ากับสัมมาสัมโพธิญาณของพระพุทธเจ้า เมื่อคุณธรรมขึ้นสูง แต่ทำไมยังเรียกปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ หรือเรียกว่าปัจเจกสัมมาสัมโพธิสัตว์อยู่ ต่างกันอย่างไรอาตมาเคยอธิบายให้ฟังมาแล้ว นะ ปัจเจก ไม่ใช่ปัจเจก ไอ้ตื้นๆนะ ปัจเจกตื้นๆปัจเจก ภิกษุเป็นปัจเจกขั้นอรหันต์เฉยๆเนี่ยอันนี้ขั้นอรหันต์สูงขึ้นไปเกินอรหันต์ระดับห้าแล้ว เป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือปัจเจกสัมมาสัมโพธิสัตว์ระดับสูง คำว่าปัจเจกสัมมาสัมพุทธะ เป็นเฉพาะตน เฉพาะนะปัจเจก ได้ภูมิธรรมสัมมาสัมโพธิญาณ หรือเลยมหาโพธิสัตว์ขึ้นไปแล้วเป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธะ หรือปัจเจกสัมมาสัมพุทโธ สัมมาสัมโพธิ แต่ยังชื่อว่าปัจเจกและอาตมา บอกเงื่อนไขแล้วว่า ภูมิธรรมของท่านเท่าพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แต่ยังได้ชื่อว่าปัจเจกอยู่ คือ ท่านเป็นเฉพาะตน ภูมิธรรมท่านพระพุทธเจ้า แล้วท่านก็ปรินิพพานเป็นปริโยสารไปเลยไม่ประกาศตัวต่อโลกอีก ไม่ได้หมายความว่าปัจเจกสัมมาสัมพุทธะนั่นคือคนสอนผู้อื่นไม่ได้ได้แต่เฉพาะตนเขาตีความปัจเจกว่าเป็นเฉพาะตน ไม่ใช่ท่านสอนมาเป็นพระโพธิสัตว์มาไม่รู้กี่ขั้นกี่ชั้นสอนมาก็ไม่รู้กี่ชั้นแกแล้วขั้นสุดท้ายถ้าปัจเจกสัมมาสัมพุทโธหรือปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วสอนคนไม่ได้บ้าเปล่า เห็นไหมเขาคนไม่รู้รายละเอียดนี่จะสับสน แต่ที่บอกว่าท่านเป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะไม่มีใครรู้จักท่านท่านได้เฉพาะตนท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ท่านไม่มีใครรู้เพราะท่านปรินิพพานเป็นบริโยสารไปเลยเองไม่ประกาศศาสนาไม่ประกาศว่า เราจะประกาศถ้าท่านมาประกาศศาสนาลงมาต่อโลกมนุษย์ว่า นี่คือสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านบอกกลับเพราะท่านเป็นสัมมาสัมพุทธปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าปัจเจกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว นี่คือธรรมะ พุทธ ศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นเราเป็นสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อท่านประกาศกับคนท่านก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นในทำเนียบโลก มนุษย์ก็รู้จัก แต่ท่านเป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ประกาศตนเองเลยแล้วท่านก็ ปรินิพพานเป็นบริโยสารไป ท่านก็ไม่ได้ชื่อว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งจึงหมายความว่าพระปัจเจกนั่นแหละมาประกาศตน ถ้าท่านไม่มาประกาศตนก็ไม่มีองค์นี้องค์ใดองค์นี้ไม่มีองค์นี้ไม่ไม่มีใครรู้จัก ท่านได้เฉพาะตนแล้วท่านก็ปรินิพพานไปหายไปเลย มันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของท่านท่านไม่เอาอะไรท่านไม่อยากเป็นพระพุทธเจ้า ทั้งท่านเด็กเป็นพระเจ้าแล้วล่ะแต่ท่านไม่ประกาศกับคน มันก็ไม่มีในธรรมเนียบ ทำเนียบคนทำเนียบโลกเป็นพระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเพราะคำว่าพระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง เคยได้ยินไหมในพระไตรปิฎกมีเยอะแยะเลยครับเป็น พระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง จึงมีความหมายอย่างนี้แหละ
ถ้าผมจะสรุปว่าพระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือท่านที่ไม่ยอมตั้งพุทธบริษัท ไม่ยอมตั้งบริษัท
ใช่ด้วยไม่ประกาศตนออกมาให้มีบริษัท ไม่ประกาศตนให้ให้ให้คนอื่นรู้ ท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เฉพาะตน และท่านปรินิพพานไป เพราะงั้นก็ไม่มีบริษัทไม่มีผู้ใดรู้จักท่านว่าท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมเนียบของมนุษย์ในโลกก็ไม่มี พระนามของพระพุทธเจ้าองค์นี้ ไม่มีพระนามของพระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประกาศต่อประชาชนต่อมนุษยชาติ ไม่มีพระนามขององค์นี้ ท่านก็ ปรินิพพานเป็นปริโยสารไปแล้ว
ที่ทางฝ่ายมหายานเขาถือกันว่าพระพุทธเจ้านะมีจำนวนมากมายเหมือนเมล็ดทรายในมหาสมุทรนี่ หมายถึงนับเอาพระปัจเจกนี้ด้วยใช่ไหมครับพ่อท่าน
ใช่ ปัจเจกเฉพาะพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ใช่น้อยนับได้เป็น เท่าเมล็ดทรายเพราะเราไม่รู้จักกาละ กาละของโลกลูกนี้ มันก็คือโลกลูกนี้เกิดมากี่ล้าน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 ปีเรายังไม่รู้เลย โลกอื่นๆก็เคยมีพระพุทธเจ้าอยู่ในโลกอื่นๆที่มาอีกตั้งเท่าไหร่กี่กับกี่กันมาแล้วอะ เพราะไม่มันไม่คิดอันนี้เกินที่จะคิดไปคิดทำไมอะ
ใช่
มันคิดไม่ได้เข้าเรื่องคุณอยากรู้ว่าเม็ดทรายในมหานาทีมีเท่าไหร่คุณก็ไปนั่งนับสิ เอาไหมล่ะ
ไม่เอา
ฉันใดก็ฉันนั้นนะคุณจะมานั่งบ้านั่งนับเม็ดทรายเฮ้ยหาดนี้มีเม็ดทรายเท่าไหร่ไปนั่งนับกัน คุณเกิดตายอีกกี่ชาติคุณจะนับเม็ดทรายในหาดนั้นได้หมดนะ เพราะงั้นพระพุทธเจ้าบางองค์ที่บอกว่าพอแล้วล่ะไม่ต้องไปเอาแล้วพอเบื่อแล้วเมื่อยท่านก็ปรินิพพานบริสารไป มันจึงไม่ต้องไปสงสัยว่าโอ้ยจะเป็นพระพุทธเจ้าอยู่รมมาล่อแล้วทำไมไม่เป็น ก็คุณพูดอย่างคนมีกิเลสอยากเป็นน่ะ <laughs> ก็ตอนเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าคือขนาดนี้คุณเอาความอยากของคุณไป วัดท่านไปเปรียบเทียบท่านได้ยังไง มันเป็นความพระมหากรุณาของท่านต่างหาก มันเป็นความเป็นพระมหากรุณาของท่านที่ท่านต้องทนมา สอนมาเปิดเผยธรรมะนี้ต่างหากแล้วท่านไม่เปิดเผยก็ไม่ได้ความเสียหายอะไรของท่านเป็นอิสระเสรีภาพของท่านใช่ไหม ท่านก็ทำมันนักหนาแล้วอ่ะ แม้แค่สุดท้ายนี่ถ้าท่านมาทำท่านท่านก็ได้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งแต่ท่านไม่เอาอันนี้เป็นความเสียสละอย่างยิ่งใหญ่นะ ก็ท่านไม่เอาตำแหน่งเนี้ยสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่เอา พระโพธิสัตว์เมื่อเข้าสู่ภูมิที่เจ็ด ได้ชื่อว่านิยตโพธิสัตว์เนี่ยจึงสูงกว่าอนิยตโพธิสัตว์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นะและอนิยตโพธิสัตว์ก็หมายถึงผู้ที่มีภูมิธรรมโลกุตระสูงเกินกว่าอนุโพธิสัตว์อนิยตโพธิสัตว์ คือสูงขึ้นไปถึงเกินอนุโพธิสัตว์เป็นอนุโพธิสัตว์แต่ก็ยังไม่เที่ยงที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงชื่อว่าอนิยตโพธิสัตว์ นะ อนุยอนุโพธิสัตว์ก็อรหันต์ขั้นที่สอง อรหันต์ขั้นที่สามก็อนิยตโพธิสัตว์ อรหันต์ขั้นที่สี่ นิยตโพธิสัตว์เพราะงั้นอาตมานี่เป็นโพธิสัตว์ นิยตโพธิสัตว์ระดับเจ็ดอาตมาจึงไม่ใช่ แค่มีคุณธรรมขั้นอรหันต์ขั้นต้นเท่านั้นอาตมาเป็นอรหันต์มาตั้งหลายขั้นแล้ว ฟังดีๆไม่ได้มีใครมาอธิบายอย่างนี้หรอกถ้าไม่มีของจริงนี่คุณจะคิดออกไหม จะเอาอะไรมาพูดมันเป็นนามธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งขนาดไหน และพวกคุณก็ฟังได้ไม่สับสนโดยอาศัยพยัญชนะพวกนี้ไล่เรียง ซึ่งกว่าอาตมาจะเรียบเรียงมาพูดกับพวกคุณนี่ก็ ถ้าอาตมาไม่มีสภาวะเนี่ยรับรองพวกคุณหัวหมุนนะป่านนี้มันอะไรกันแน่ว่าทำไมมันขัดแย้งกันทำไมมันสับสนกัน มันจะยากเลย นะ เพราะงั้นอาตมานี่เป็นอรหันต์ระดับ ขั้นที่ นะสี่ อ่า พอเป็นมหาโพธิสัตว์ นะ เรียกตามยศเต็มๆก็ว่าอรหันตมหาโพธิสัตว์ก็เป็นอรหันต์ขั้นที่ห้า อรหันต์ขั้นที่หกก็เป็นปัจเจกสัมมาสัมพุทธหรือปัจเจกสัมมาสัมโพธิสัตว์ เป็นอรหันต์ขั้นที่หก เพราะงั้น ปัจเจกสัมมาสัมโพธิสัตว์ที่สูงสุดก็มีภูมิธรรมเท่าเทียมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สูงสุดก็มีภูมิที่เก้าเท่านั้นแหละนะปัจเจกสัมมาสัมโพธิสัตว์หรือพุทธภูมิสูงสุดก็อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นจบ สมบูรณ์ มีเก้าขั้น เพราะฉะนั้นอาตมาบอกว่าเป็นโพธิสัตว์ระดับเจ็ด เข้าใจเพิ่มขึ้นเลยนะ อยากจะแปดเก้าก็จะเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ นับไล่ไปจากคนที่เข้ากระแสโสดาบันไปเรื่อยๆนะไปถึงขั้นที่เก้า นะไล่เรียงกันไป นะ ซึ่งความจริงก็ต้องเป็นผู้ที่มีภูมิตรัสรู้กิเลสในตนมันหมดไป นอกจากกิเลสในตนหมดไปแล้ว พระโพธิสัตว์เป็นพระอรหันต์ขั้นที่หนึ่งกิเลสในตนก็หมดแล้ว ใช่ไหม เกิดมาอีกกิเลสในตนหมดแล้วของพระอรหันต์ก็ยังต้องหมดแล้วอีกอยู่ เพราะมันเป็นของจริงที่ได้แล้ว แต่ยังไม่ทันยังไม่พอที่จะเรียกว่าสยังอภิญญา เพราะคำว่าสยังอภิญญานั้นเป็นเองถึงขั้นว่า ไม่ต้องมีเชื้อที่จะนำพาไม่ต้องมีอาจารย์สอนเกิดมาชาติใดมีเองมาเองเลย เหมือนอย่างอาตมาบอกว่าอาตมาไม่มีครูบาอาจารย์ นี่คือคำยืนยันและสภาวะธรรมยืนยัน ว่า อาตมาเท็จหรือจริง เพราะฉะนั้นพวกคุณคบค้าอาตมามาฟังธรรมมาเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้ ถ้าพูดอย่างนี้ต้องจริงแล้วคุณจะต้องรู้ว่าเนื้อหาอย่างนี้แล้วก็ ไม่มีตามร้านขายยา อพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆโตขนาดไหนก็ไม่มีขาย มีที่นี่แห่งเดียวในเถรสมาคมยังไม่มีเลย ขออภัยที่ไปพาดพิงถึงเถรสมาคมแต่เพื่อที่จะ ยืนยันความชัดเจนขึ้นไปอีกเท่านั้นแหละ นะ เพราะงั้น ผู้ที่รู้จัก กิเลส ถึงขั้นรู้จักอาสวะ รู้จักถึงขั้น อนุสัย จนกระทั่งอาตมาพูดไปแล้วว่าคำว่าอนุสัยนั้นเป็นกุศลอนุสัยก็ได้ คือคนที่ยังไม่ตาย ยังมีสยะ ยังมีตัวเอง คำว่าสะ หนึ่งสกะสองสวะสามสยะ ท่านใช้พยัญชนะหนึ่งสกะกะเป็นพยัญชนะตัวต้นของพยัญชนะ ส่วนวะสกะ หยาบกว่าเพื่อน เป็นตัวตนตัวเอง ที่ใหญ่หยาบ สวะ ก็คือตัวตน ก็ยัง เป็นพยัญชนะที่ใช้จากเศษวรรค ยะระละวะตัวที่สี่ มาเป็นสวะ ใช้เศษวรรคตัวที่สี่ นะ หยาบ หยาบกว่าสยะใช้ตัวที่หนึ่งของเศษวรรค ตัวตนของสยะ จึงหมายถึงตัวตนที่ ละเอียดที่สุดกว่าสวะกว่าสกะ นี่พยัญชนะมันยืนยันอย่างนี้เลยนี่เป็นความรู้ที่ไม่ใช่จะธรรมดาที่จะรู้ได้ง่ายๆอาตมารู้ทั้งพยัญชนะทั้งอรรถะต่างๆพวกนี้ จึงเอามาขยายความสู่ฟังประกอบไป ถ้าคุณเข้าใจได้และไม่สับสนคุณก็จะชัดเจนคุณจะเห็นพยัญชนะพวกนี้โอ้โห มันสื่อสภาวะที่ ที่คุณจะรู้ละเอียดลึกซึ้งเข้าไปได้ถ้าคุณมีความรู้ในแม้แต่สภาวะของ พยัญชนะ นะตั้งแต่ขะขะขะงะจะชะชะชะยะตะตะทนะตะสัทธนะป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 ะมะ ถึงขั้นยยราวสระอัง มันเป็นตัวแทนของสภาวะ แม้แต่แต่ละตัวแต่ละตัวพยัญชนะ เป็นตัวแทนของสภาวะทั้งนั้นเลย นะ ซึ่งอาตมาก็ยังไม่ใช่รู้เก่งรู้ดีอะไรมากมายทีเดียวหรอก แต่พอรู้ไม่น้อยที่พูดสู่ฟังเนี่ยเท่าที่พอพูดสู่ฟังได้ นะก็อยากให้รู้ไม่ปิดบังอะไร